ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเรื่องของปากท้องกันบ้าง พาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยในล็อตที่ 21 นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นการนำสินค้าที่จำเป็นใช้ในการอุปโภคบริโภคมาให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อในราคาประหยัดครับ แม้ว่าในขณะนี้นะครับสถานการณ์ราคาสินค้าหลายรายการจะปรับตัวลดลงมาบ้างแล้วนะครับแต่กระทรวงพาณิชย์จะเดินหน้าช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนต่อไป อย่างที่บริเวณตลาดต้องชมเจ้าค่ะ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเก้าเลี้ยวนะครับนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัด นครสวรรค์นะครับก็เปิดงานพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยล็อตที่ 11 ครับซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อค่าครองชีพในราคาประหยัด มีสินค้าไฮไลท์นะครับลดราคา 20-40% จำนวน 6 รายการด้วยกันนะครับยกตัวอย่างมีเนื้อหมูเนื้อแดงนะครับน่องไก่ติดสะโพกไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มนะครับข้าวสารบรรจุถุงครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีสินค้า OTOP SME สินค้าเกษตร และสินค้าชุมชนค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน สามารถที่จะซื้อสินค้าได้ในราคาที่ถูก ทั้งยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการและเกษตรกรค่ะ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัด โดยกำหนดจัดงานจำนวน 4 ครั้งด้วยกันค่ะ โดยครั้งต่อไปจะจัดที่อำเภอลาดยาว อำเภอเมือง และครั้งสุดท้ายจะจัดที่อำเภอท่าตะโกนั่นเองค่ะ
ครับผม